มีอดีตเชฟโรงแรมใช้รถจักรยานยนต์พ่วงเปิดร้านอาหารตามสั่ง ริมถนนบริเวณหน้าข่วงประตูท่าแพ กลางเมืองเชียงใหม่ คนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติแห่ชิมเมนูเด็ด ผัดกระเพราหมูค่ะ ยอดขายเดือนละ สี่หมื่น บาท นี่ก็เป็นลีลาการผัดอาหารตามสั่งนะคะ จนไฟลุกเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้ไฟลุกเลยของนายโกมลสุนะนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่ง รถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่จอดขายอยู่ริมถนน หน้าข่วงประตูท่าแพ ซึ่งเมนูนี้ก็มีทั้งผัดกระเพรา ผัดมาล่า ผัดกิมจิ โดยเมนูที่ได้รับความนิยมสูงสุดนั่นก็คือ ผัดกระเพราหมูราดข้าว ราคาจานละ ห้าสิบ บาทโดยวัตถุดิบที่ใช้เป็นข้าวหอมมะลิ และวัตถุดิบก็มีคุณภาพค่ะ ในแต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติมารับประทานกันอย่างแน่นร้านเลยทีเดียวนะคะ วันละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ จาน ส่วนในช่วงวันหยุดก็จะมียอดขายมากกว่า หกสิบ จานค่ะ มีรายได้เฉลี่ยเดือนละ สี่ถึงห้าหมื่น บาทค่ะ
ไม่น้อยเลยนะคะ ทางด้านของนายโกมลสุนะเจ้าของร้าน บอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเองเนี่ยเป็นเชฟอาหารไทยในโรงแรมแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งหลังจากมีครอบครัวและมีลูกค่ะ ก็ได้ลาออกมาเปิดร้านของตัวเอง โดยนำรถจักรยานยนต์มาดัดแปลงเป็นพ่วงข้างตั้งเตาขายอาหารตามสั่งประเภทอาหารจานเดียว ปัจจุบันขายมาได้ประมาณ สี่ เดือนค่ะ แล้วซึ่งจากยอดขายก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ